มารวมตัวกันมาสู่สัมพันธ์คือเมฆ คือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยมาลอยไป ลอยมาลอยไป อ่ายักเอวหน่อยเอวดีๆหน่อยเร็ว เมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมาร้องด้วยก็ได้ บนฟากฟ้า ลอยมาลอยไป ลอยมาลอยไป เพราะตบมือก็ไม่ได้เอว คือลอยขึ้นบนนภา เย็นเย็น เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์คือเมฆ ฉันคือเมฆเร็วๆจนกว่าจะได้เอว จนได้จนจนกว่าจะได้เอว เออหนาไปเล่นไปเล่นแม่ เอออย่างนั้นแหละ สดใสสิ ลอยมาลอยไป จะดังแต่เอาเอวเอวเอวให้มันได้จังหวะเออ อ่า